สวัสดีค่ะหยกนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะจำกันได้นะคะหยกเนี่ยเป็นเคสแรกๆเลยที่ทำ KILBON กับคลินิกนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันตอนแรกเนี่ย KILBON ค่อนข้างเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่มากเลยอะค่ะ แต่ด้วยหยกอะมีปัญหาในเรื่องของฟันที่เหยินมากๆ แล้วก็ฟันล่างที่ซ้อนเกค่ะ คือถ้าอยากจะให้มันเข้าเยอะๆอะค่ะหยกก็อาจจะต้องแบบถึงขั้นผ่าตัดเลย มันก็ทำให้หยกแบบค่อนข้างกังวลว่ามันจะหนักเกินไปไหม หรือว่ามีวิธีอะไรที่ไม่ต้องผ่าตัดบ้างค่ะ พอมาได้คุยกับคุณหมอที่นี่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับ KILBON นะคะ มันก็เลยทำให้หยกตัดสินใจที่จะทำค่ะ แล้วก็ด้วยความเชื่อมั่นในตัวคุณหมอด้วย ก็เลยตัดสินใจที่จะทำ KILBON ไปค่ะ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็ออกมาทำให้หยกแบบดีมากๆเลย ตอนนี้หยกก็ยิ้มได้อย่างมั่นใจมากขึ้นเลยค่ะ รู้สึกสดใสแล้วก็ไม่เขินที่จะต้องยิ้มอีกแล้วค่ะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนแรกก็กังวลมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่เคยมีมาก่อนเลย แล้วก็มันก็ อาจจะใหม่มากค่อนข้างหาข้อมูลยากจริงๆอะค่ะ แต่ว่าพอมาได้คุยกับคุณหมอนะคะ คุณหมอก็ได้ให้ข้อมูลโดยละเอียดค่ะ แล้วก็ชัดเจน แล้วก็ให้ถึงหลักฐานยืนยันว่าเคยมีการใช้เครื่องมือตัวนี้จริงค่ะ ก็เลยแบบโอเคมั่นใจว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ แล้วก็เห็นถึงผลลัพธ์เคสก่อนๆหน้ามาก็เป็นผลลัพธ์ที่ดีมากเลยค่ะ ก็เลยเลือกทำเอ่อเครื่องมือตัวนี้หยกเป็นค่อนข้างขี้กลัวนิดนึงแบบว่าจะทำอะไรแบบว่าเจ็บๆก็จะกลัว แต่ว่าคุณหมอก็จะคอยบอกตลอดว่าโอเคขั้นนี้จะทำอะไรนะ ขั้นนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง ซึ่งมันก็ทำให้อุ่นใจแล้วก็สบายใจค่ะ ก็เลยแบบว่าอาจจะกลัวบ้างแต่ก็คือรับมือได้แน่นอน เอ่อช่วงแรกๆก็อาจจะต้องมีปรับตัวบ้างค่ะ เพราะว่ามันมีการใส่เครื่องมือเข้าไปในปากก็อาจจะยังไม่ชินค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วพอผ่านไปสักพักอะค่ะ ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ ก็ตอนแรกแบบไม่นึกว่ามันจะยุบไปได้เยอะขนาดนี้แบบว่ายุบแบบเยอะมากจนรู้สึกว่ามีคนหลายคนทักว่าเอ้ยหน้าเปลี่ยนไปนะแบบว่าฟันสวยขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วยิ่งแบบดัดจัดมาเรื่อยๆปรับทรงแบบว่าจนเข้าที่ก็รู้สึกว่าได้ผลลัพธ์ออกมาดีเยี่ยมเลยค่ะ ถ้าตอนนั้นก็อาจจะสัก หกเจ็ดแล้วกันค่ะแบบว่าโอเคชอบยิ้มแต่ก็ยังเขินๆที่จะแบบอุ๊ยพอดูรูปแล้วดูข้างๆดูหน้าตรงทีฟันก็เหยินบ้างเหงือกเยอะบ้างแต่ว่าตอนนี้คือให้มั่นใจแบบสิบเต็มเลยรู้สึกแบบว่าอยากถอดหน้ากากยิ้มอย่างเต็มที่แบบว่ารู้สึกสวยมากเลยค่ะชอบมากๆอ๋อก็อยากจะให้ทุกคนนะคะที่อยากจะตัดสินใจดัดฟันนะคะลองเข้ามาคุยลองมาเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้ค่ะเพราะว่า ทั้งคุณหมอแล้วก็พี่ๆอะค่ะจะให้ข้อมูลอย่างดีแล้วก็คอยดูแลแบบอย่างดีเลยค่ะแบบว่าไม่ต้องกังวลเลยก็มาดัดฟันที่นี่กันเยอะๆนะคะ
คนไข้ที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเนาะแล้วก็เป็นคนไข้ที่เหมือนกับ present KILBON ได้เป็นอย่างดีแล้วพี่เชื่อว่าคนไข้ KILBON ทุกคนน่ะรู้รู้จักหยกเนาะแล้วก็เดี๋ยวพี่ว่าแล้วก็พี่ว่าทุกคนก็เออพยายามเหมือนกับดูพยายามจะดูแหละว่าเออตอนที่หยกทำกับตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเนาะแล้วก็เออก็ขอบคุณมากเป็นคนไข้ที่น่ารักแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับที่อุตส่าห์
ขอบคุณค่ะคุณแม่
อุตส่าห์มีความอดทนพยายามแล้วก็เดี๋ยวเราตีระฆังดังๆเฉลิมฉลองอ่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
มองกล้องเลยนะ